The Mall Lifestore ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดแลนด์มาร์คเล่นน้ำกรุงเทพฝั่งตะวันตกในงาน The Mall Lifestore สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบห้า มหากาพย์สงกรานต์ศาสตร์ความสุขสนุกทั้งครอบครัว ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ผ่านเทศกาลท่องเที่ยว ขานรับโครงการ Thailand Summer Festival ของภาครัฐ ที่มุ่งเน้นให้ภาคการท่องเที่ยว เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และมุ่งยกระดับให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีทองแห่งการท่องเที่ยวไทย ที่เดินทางได้ตลอดทั้งปี ไม่มี low season โดยศูนย์การค้า The Mall Lifestore บางแค เป็นปีแรกที่ใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้า Beach Playground ยาวกว่า สิบห้า เมตร และอุโมงค์น้ำยาวกว่า ยี่สิบ เมตร รวมถึงโซน Summer Beach Ball ใจกลางห้างกว่า สามหมื่น ลูกนอกจากนี้ที่ The Mall Lifestore ทุกสาขา ยังได้มีการจัดมหากาพย์สงกรานต์ Festival สนุกสุดมันทั้งครอบครัว พบกับความบันเทิง music party การแสดงศิลปะวัฒนธรรม Family Fun Game ที่ให้ทั้งความสนุกและลุ้นรับรางวัล งานเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน ที่ The Mall Lifestore ท่าพระ งามวงวาน บางแคและบางกะปิ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The Mall Group